ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงท่าเต้นนะครับ เร้กเก้ครับ ก็สงสัยว่าท่าเต้นเร้กเก้ลงไงวะครับ คุณผมให้ลิงก์นะครับ นี่ครับ รีบอย เข้าไปแล้ว นี่ก็จะมีอันนึงครับ ไฟล์สองอันครับ อันนี้ลบเลยครับ มันง่ายเกินไป แล้วก็เปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมานะครับ คุณก็จะเห็นอันแรกครับ ANIM ครับ มันเข้าไปครับ แล้วก็ไปอยู่นี้ แล้วกดไปครับ แล้วลากมาวางนะครับ ในเกม แล้วกดอันบนครับ เสร็จแล้วครับ ผมไม่ขอเข้าไปในเกมครับ มันแหลกมาก เพราะโปรแกรมอัดนี่ไม่ดีครับ ก็ไปลองดูกันนะครับ ถ้าได้ก็อย่าลืมมากดซัพสไครบ์ด้วยนะครับ ครับ นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ